สวัสดีครับ วันนี้นักบินใหม่จะมาทำการ First Flight
ยกเลิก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 
Hadron XX หลังจากเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะได้ทำการ Unbox ให้ชมกันไป เอาละครับ เมื่อได้ร่มมาแล้ว สเต็ปแรกก็ต้องไปให้ปาร์ตี้ประธานชมรมร่มบินกาฬสินธุ์เจิมเพื่อความเป็นสิริมงคลกันซะก่อน
ร่มใหม่ครับ ยังไม่ได้ปีนออกจากถุงวันนี้ให้ท่านประธานวิชาญเจิมให้ครับ
รอครับ นี่ครับ
อ้าวจังสี่เลยรวดบัดนี้
Hadron XX สิบแปดครับผม
อ้าว สิบแปด
ครับ จะเข้าแบบ reverse นะครับ
หลังจากนั้นนะฮะก็ไม่รอช้าไปกันที่สนามกันเลย ก่อนจะขึ้นบินจริงนะฮะก็ต้องให้ครูฝึกขั้นเทพของเราก็คือหมอประสิทธิ์ทดสอบซะก่อน
จากด้านบน นี่อยู่นี่อยู่นี่ เพื่อที่จะควบคุมสองคลิกนี้
เริ่มต้นด้วยการวิ่งตั้งร่มเพื่อดูอาการและสร้างความคุ้นเคย สเต็ปนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับ เอาละฮะ ถึงคิวนักบินใหม่กันบ้าง วิ่งตั้งร่มแบบนี้ก็เหมือนได้ย้อนกลับไปวันเก่าๆ ตั้งแต่เริ่มฝึกบินกันใหม่ๆครับ แม่ อารมณ์มาเต็มๆ เอาละครับ เมื่อวิ่งตั้งร่มกันจนโอเคแล้ว ก็ได้เวลาขึ้นบินจริง โดยครูฝึกนะฮะจะทำการบินทดสอบให้ดูก่อน ถ้าให้นักบินใหม่ขึ้นก่อน มันตื่นเต้นเกินไป ออกไปแล้วครับ ครูฝึกหมอประสิทธิ์ บินด้วยกันทีไรจะรู้สึกปลอดภัยเสมอ หากเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรก็เหมือนมีหมออยู่ใกล้ๆ ดูครูฝึกบินแล้วนะครับ ไอเราคนที่อยู่ข้างล่าง ดูแล้วมันช่างฟินเหลือเกิน ซึ่งร่ม DUDEK HADRON XX เป็นร่มที่เหมาะสำหรับการบินเดินทางนะฮะ จะบินในระยะใกล้หรือไกลก็ได้ เช่นบินข้ามอำเภอ บินข้ามจังหวัด มีความเร็วในการบินสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บวกลบอีก ห้า แล้วแต่สภาพอากาศ ซึ่งร่มตัวนี้นะฮะมีไซส์ สิบแปด สิบแปด นี่ก็คือ สิบแปด ตารางเมตร ซึ่งรับน้ำหนักอยู่ในช่วง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมครับ และแล้วก็มาถึงคิวนักบินใหม่บ้าง
ไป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 เร็ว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 
ขึ้นรอบแรก ไม่มีลมมาช่วยเลยนะครับเนี่ย
ยกเลิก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 
ไม่รอดครับ เอาใหม่ครับ ลองอีกรอบ Let's go ไปแล้วครับ ความรู้สึกแรกบอกได้คำเดียวเลยว่า มันเป็นร่มที่บินง่ายและแรงยกดีมาก
ไปแล้วครับฮาดอนสิบแปด อาจารย์กัก
ในการควบคุมนะฮะ เป็นร่มที่ตอบสนองไวมาก แค่แตะๆสาย control ก็เลี้ยวแล้ว หืม ถ้าใช้ control ปลายปีกจะขนาดไหน เมื่ออยู่บนฟ้านะฮะ ก็รู้สึกได้ถึงความเร็วของร่มที่มากกว่าทุกร่มที่เคยบินมานะครับ ถึงขั้นแสบหูแสบตากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูตอนลงกันบ้างครับ ดูสิครับ มันไม่ยอมลง อัตราร่อนนะฮะค่อนข้างดีมาก ดีจนกะไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับ ส่วนเบรก โอ้โห โคตรนุ่มเลยครับ ลงแบบนิ่มๆกันไปเลย
ว้าเบรกโคตรนิ่มไหม
มันยกดีใช่ไหม
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
เห็นไหมกะไม่ถูกเลยไหมขึ้นกันแทนาเลย
เบรกนี่แบบว่าโอ้โห
<laughs> สุดยอดไหม เบรกนุ่มมาก
นิ่มมากสุดยอดมาก
แล้วก็อัตราร่อนดี กะไม่ถูกใช่ไหม
แต่ไม่ถูกเลย
เพราะว่ามันร่อนดี
เอาปกติถ้าเกิดแม็กนี่ต้องลงเลยตรงกลางๆเลยดิ
ใช่
แต่นี่แบบเอ้า
อันนี้มัน มันร่อนดีครับ
ลอยไปเรื่อยลอยไปเรื่อย
อัตราร่อนมันดี
ก็ถือว่าสุดยอดครับ
ร่อนดียกดี
ยอดครับ
พอใจ
Hadron XX สิบแปด ครับ First Flight ครั้งแรกครับผม
พอใจไหมครับ สุดยอดครับ
เปิดซิงอันดับที่สองครับ อันดับที่หนึ่งคุณครูฝึกครับผมที่ถ่ายกล้องอยู่ครับผม ยอดจริงๆแจ่ม
สรุปภาพรวมนะฮะของการ First Flight HADRON XX สิบแปด นะฮะ บอกได้คำเดียวเลยว่ามันสุดยอดมาก พบกันใหม่คลิปถัดไปนะฮะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ